การประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ มองในส่วนของราคาทองคำที่พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดในรอบ สาม สัปดาห์นะคะ ในช่วงที่เราปิดตลาดไปเมื่อวานนี้ในวันรัฐธรรมนูญ โดยได้รับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อชดเชยของกองทุนบางแห่ง แล้วก็ในส่วนของแรงซื้อตามสัญญาณทางเทคนิค แล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเองที่อ่อนค่าลงมาเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกเนี่ยเป็นแรงหนุนทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นไปก่อน แต่ว่าก็ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ โดยเช้านี้เนี่ยค่อนข้างทรงตัวอยู่ใกล้ๆระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญต่อต่อออนซ์ โดยถ้ามองในส่วนของปัจจัยกดดันเองเนี่ยก็ยังมาจากในเรื่องของเอ่อมุมมองว่าเฟดอาจจะปรับลด คิว อี ลงในการประชุม เอ่อรอบวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ ซึ่งก็มองว่ายังคงเป็นแรงกดดันต่อเนื่องต่อทิศทางของราคาทองคำ ประกอบกับล่าสุดเนี่ยในส่วนของคองเกรสเองเนี่ยได้มีการบรรลุข้อตกลงทางด้านงบประมาณ เพื่อหลีกเลี่ยงในส่วนของการปิดหน่วยงานราชการที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในวันที่ สิบห้า มกราคมของปีหน้านี้ ก็เป็นอีกปัจจัยที่มองว่าทำให้ในส่วนของราคาทองคำเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ เกิดการอ่อนตัวลงมาอีกรอบได้เหมือนกัน จากที่ดอลลาร์สหรัฐเองก็มีโอกาสที่จะ ฟื้นตัวขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก นอกจากนี้เองเนี่ยในส่วนของอุปสงค์ทองคำจากตลาดปัจจุบัน แม้ว่าในฝั่งของจีนเองเนี่ยยังดูมีความต้องการนำเข้าทองคำค่อนข้างสูง แต่ว่า ในส่วนของผู้บริโภครายใหญ่อย่างอินเดียเองเนี่ยยังเห็นในส่วนของ การนำเข้าทองคำค่อนข้างซบเซา ล่าสุดเนี่ยมีคาดการณ์ว่าการนำเข้าทองคำของอินเดียอาจจะลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสนี้จากระดับ สองร้อยห้าสิบห้า ตันในช่วงเดียวกันของปีก่อน นอกจากนี้ก็ยังมองว่าในปีหน้าเองเนี่ยการนำเข้าทองคำของอินเดียอาจจะลดลงเหลือ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ ตัน ก็สอดคล้องกับ คาดการณ์ของสภาทองคำโลกที่มองว่าในส่วนของ อุปสงค์ทองคำจากอินเดียเองเนี่ยจะลดลงมาที่ระดับประมาณ เจ็ดร้อย ตันในปีนี้ เทียบจากคาดการณ์ในครั้งก่อนที่ระดับ หนึ่งพัน ตัน โดยสาเหตุเนี่ยมองในเรื่องของกฎระเบียบจาก ภาครัฐที่มีออกมาทั้งในส่วนของภาษีการนำเข้าที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูง แล้วก็กฎระเบียบอื่นๆเพื่อมาลดในเรื่องของ ในส่วนของการขาดดุลงบประมาณ ขาดดุลการนำเข้าก็มองว่า น่าจะยังเป็นปัจจัยกดดันต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าถ้ายังไม่มีการผ่อนคลายในเรื่องของกฎระเบียบดังกล่าว ดังนั้นจึงมองว่าในส่วนของราคาทองคำที่ฟื้นตัวขึ้นมาในช่วงสั้นๆเองเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเห็นการอ่อนตัวกลับลงไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ได้อีกครั้ง ส่วนถ้ามองราคาทองคำในประเทศเองรวมถึงในส่วนของราคา Gold Future เองเนี่ยยังถูกกดดันด้วยค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าขึ้นใกล้ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้านี้หลังจากที่ ในช่วงสองวันก่อนเนี่ยอ่อนค่าลงไปเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ส่งผลให้ในส่วนของ จี เอฟ แซด สิบสาม เอง วันนี้มีแนวโน้มที่อาจจะเห็นการเปิดกระโดดขึ้นไปก่อน แต่ว่า ยังไม่มองว่ายังไม่น่าจะทะลุระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็อาจจะไปต่อ ได้เพียงสั้นๆที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แนะนำในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนมองว่าถ้าราคา จี เอฟ แซด สิบสาม เนี่ยยังไม่ทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบ บาท ยังให้คงสถานะ short เดิมต่อได้เพื่อรอทำกำไรเมื่อ อ่อนค่าลงมาอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าผ่านระดับดังกล่าวขึ้นไปก็แนะนำเพียงการเก็งกำไร long สั้นๆไปที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ส่วน Safety Index Future เองเนี่ยหลังจากที่วันอังคารดีดตัวกลับขึ้นมาปิดบวกได้ประมาณ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบสี่จุดห้าศูนย์ จุดสำหรับในส่วนของ เอส ห้าสิบ แซด สิบสาม รับในส่วนของประเด็นทางด้านการเมืองหลังการประกาศยุบสภาของ นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ แต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ยในส่วนของสถานการณ์ทางการเมืองก็ยังไม่น่าจะจบได้ง่ายๆ ก็ยังคงเห็นการ ออกมาชุมนุมของกลุ่มต่อต้าน แล้วก็ยังไม่สามารถจะหาข้อสรุปที่ สร้างความพอใจให้กับทั้งสองฝ่ายได้ ทำให้ยังเห็นแรงขายของนักลงทุนต่างชาติออกมาต่อเนื่องกว่า สามพันสองร้อย ล้านบาทใน วันจันทร์ แล้วก็ในส่วนของ Safety Index Future เองเนี่ยต่างชาติกลับมาซื้อเพียง สี่ร้อยสามสิบแปด สัญญา ส่วน แรงหนุนที่อาจจะมีเข้ามาก็คือในเรื่องของกองทุนที่ยังเข้าซื้อต่อเนื่องในส่วนของตลาดหุ้น แต่ว่าก็ยังมีประเด็นจากภายนอกในเรื่องของการปรับลด คิว อี จากเฟดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการประชุมรอบนี้เนี่ยมองว่ายังเป็น ปัจจัยกดดันที่เข้ามาอีกตัวหนึ่ง ทำให้ เอส ห้าสิบ แซด สิบสาม มองแนวโน้มน่าจะผันผวนในกรอบ เก้าร้อยสามสิบถึงเก้าร้อยสี่สิบห้า จุด จึงแนะนำให้ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบดังกล่าว โดยถ้า หลุดกรอบทางใดทางหนึ่งไปก็อาจจะเก็งกำไรตามไปได้ ส่วน Brent Crude Oil Future วันนี้ แนวโน้มก็น่าจะ ยังคงแกว่งตัวค่อนข้างผันผวน ถ้าเปิดลงมาก่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นได้อีกครั้งแถวๆระดับ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท ตามทิศท ทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่มีโอกาสจะฟื้นตัวได้เมื่อลงมาทดสอบระดับ หนึ่งร้อยเก้า เหรียญต่อบาร์เรล หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าในส่วนของสถานีขนส่งน้ำมันในลิเบียอาจจะกลับมาเปิดทำการได้ส่วนหนึ่งในช่วงกลางเดือนนี้ แต่ว่าก็ ยังแต่ก็ยังได้รับแรงหนุนส่วนหนึ่งจากแนวโน้มสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐประจำสัปดาห์ก่อนที่มีโอกาสจะปรับตัวลดลงโดยคาดการณ์จากในส่วนของรอยเตอร์เนี่ยมองว่าจะลดลงประมาณ สาม ล้านบาร์เรล หลังจากที่รายงานตัวเลขจาก เอ พี ไอ ล่าสุดเนี่ยออกมาว่าตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐประจำสัปดาห์ก่อนลดลง เจ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรล จึงแนะนำให้ไปรอเปิดสถานะลอง บี อาร์ แซด สิบสาม ในช่วงที่ย่อตัวลงมาบริเวณ สามพันห้าร้อยหกสิบ บาท และวางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ต่ำกว่าระดับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วน ยู เอส ดี Future มองวันนี้ก็น่าจะ มีโอกาสฟื้นตัวขึ้นทดสอบระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐได้เหมือนกันแม้ว่า ช่วงเช้านี้เนี่ยอาจจะเปิดลงมาก่อน ทั้งนี้ก็ยังคงต้องติดตามในเรื่องของ แนวโน้มว่าเฟดจะมีการดำเนินมาตรการ คิว อี ในทิศทางใดขณะที่ล่าสุดเนี่ยการที่ คองเกรสสามารถบรรลุข้อตกลงงบประมาณของสหรัฐก็ทำให้ในส่วนของดอลลาร์เองเนี่ยชะลอการอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก ประกอบกับมองในเรื่องของ Fund Flow เนี่ยยังไม่น่าจะไหลเข้ากลับมาใน ตลาดหุ้นได้อย่างรวดเร็วถ้าหากว่าในส่วนของสถานการณ์ทางการเมืองยังยืดเยื้อก็ยังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของค่าเงินบาทอยู่ส่วนหนึ่ง จึงแนะนำให้รอเปิดสถานะลอง ยู เอส ดี แซด สิบสาม บริเวณ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด บาท แล้วก็วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ